ตัวอย่าง 154 จงเปรียบเทียบค่าลอการิทึมในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ มาดูข้อที่ 1 กันก่อน ข้อ 1 ล็อกเป็นฐาน 3 ฐานคือ 3 เป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อที่ 1 ก็จะได้ว่าจากความสัมพันธ์หรือสิ่งที่เราทราบมาก่อนหน้านั้นคือ 0.001 0.001 มีค่าที่น้อยกว่า 0.01 ดังนั้นนะคะ ล็อกของ 0.001 ฐาน 3 ก็ยังน้อยกว่าล็อกของ 0.01 ฐาน 3 เพราะเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ เป็นฟังก์ชันเพิ่ม x 1 น้อยกว่า x 2 ค่าของล็อกก็ยังน้อยกว่า คือแปรผันตามซึ่งกันและกัน ต่อมาข้อที่ 2 ฐานคือ 10 นะคะ ก็ก่อให้เกิดเป็นฟังก์ชันเพิ่มเช่นเดียวกัน พอเป็นฟังก์ชันเพิ่มจากโจทย์คือ 8 มากกว่า1ส่วน8ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะได้ว่าล็อกของ 8 ฐาน 10 ก็มีค่ามากกว่าล็อกเศษ1ส่วน8ฐาน 10 นี่คือตัวอย่างของกรณีการเปรียบเทียบของฟังก์ชันลอการิทึมที่เป็นฐานเป็นค่าที่มากกว่า 1 นะคะ ฐานมากกว่า 1 หรือเป็นฟังก์ชันเพิ่มนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะคะ ฐานของโจทย์ข้อที่ 3 ฐานคือเลขเศษ1ส่วน2 ฐานเป็น1ส่วน2เป็นฟังก์ชันลด เพราะว่า a น้อยกว่า 1 แต่มากกว่า 0 เมื่อเราได้อย่างนี้ปั๊บนะคะ จากการพิจารณาคือ 10 มีค่าน้อยกว่า 100 พอเราไปหาค่าของล็อก 10 ฐาน1ส่วน2 จะได้ค่าที่มากกว่าล็อกของ 100 ฐาน1ส่วน2 นี่คือพิจารณาหรือว่าเปรียบเทียบค่าลอการิทึมโดยใช้สมบัติของล็อกนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลด ต่อไปข้อที่ 4 จะสังเกตเห็นว่าข้อที่ 4 ตรงนี้ฐานยังไม่ใช่ฐานเดียวกันนะคะ เราสามารถแปลงเป็นฐานเดียวกันก่อน นักเรียนก็มาพิจารณาล็อก 10 ลบล็อก 10 ฐาน 4 ซึ่งตัวนี้คือ ล็อกของ 10 ฐาน 4 กำลังลบ 1 หรือมันคือล็อก 10 ฐาน1ส่วน4นั่นเอง ตอนนี้ฝั่งซ้ายมือจากลบล็อก 10 ฐาน 4 แปลงเป็นล็อก 10 ฐาน1ส่วน4เป็นฐานเดียวกับฝั่งขวาแล้วนะคะ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าฐานเป็นเลข4ส่วน1ใน1ส่วน4ฐานเป็น1ส่วน4ก่อให้เกิดเป็นฟังก์ชันลด พอเป็นฟังก์ชันลดนะคะ จากโจทย์ให้มาคือ 10 มีค่าที่มากกว่า 5 ดังนั้นค่าของล็อก 10 ฐาน1ส่วน4จึงเป็นค่าที่น้อยกว่าล็อก 5 ฐาน1ส่วน4นี่คือเรื่องของการเปรียบเทียบของค่าล็อกนะคะ สรุป ตอนนี้เราสามารถเติมเครื่องหมายได้เลยว่าข้อที่ 1 มีค่าที่น้อยกว่าล็อก 8 ก็มีค่ามากกว่าล็อก1ส่วน8แต่ข้อ 3 ล็อก 10 ฐาน1ส่วน2มากกว่า ส่วนข้อ 4 ล็อกของ 5 เศษ1ส่วนฐาน1ส่วน4มากกว่าล็อก 10 ฐานเศษ1ส่วน4นี่คือคำตอบของตัวอย่าง 154 นะคะ